ศรรามตอบแล้วทำไมไม่ให้กุ้งพลอยเจอลูก เรียกได้ว่าสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่งหนุ่มศรรามและกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาที่มีประเด็นเรื่องฝ่ายชายกีดกันไม่ค่อยให้แม่เจอลูกล่าสุดหนุ่มศรรามได้เปิดใจและชี้แจงว่าที่มีข่าวประมาณว่าศรรามกีดกันไม่ให้แม่เจอลูกไม่ใช่เรื่องจริงให้เจอตามปกติเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าวีจิเข้าเรียนผมก็ไม่ได้เจอเหมือนกันพอเสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษอีกเพราะฉะนั้นโปรแกรมของเด็กที่เริ่มเข้าเรียนก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นต่างคนต่างไม่ได้เจอทั้งคู่แหละครับนี่ผมยังไม่ได้เจอลูกเลยถ้าทางคุณแม่เขาอยากจะเจอก็ต้องมีการติดต่อใช่ครับต้องประสานกันให้ชัดเจนว่าเป็นยังไงเพียงแต่ว่าพอวีจิเขาปรับคลาสปรับอะไรเราเป็นหลักเราต้องเอาการศึกษาลูกเป็นหลักเพราะนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าความรู้มันจะอยู่ติดตัวเขาได้ตลอดชีวิตสถานะของพ่อแม่ทุกวันนี้ลูกก็เข้าใจเขารู้โดยอัตโนมัติเด็กสมัยนี้รู้เรื่องเร็วคนที่ติดตามก็จะเห็นว่าแม่เขาโพสต์เศร้าๆโพสต์ไม่ดีโพสต์อะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเขามีการคิดถึงลูกศรรามยืนยันยังให้กุ้งพลอยเจอลูกได้เป็นปกติยังไงก็ติดตามและขอเป็นกำลังใจให้นะคะ